มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินแสดงความเสียใจน้าค่อม ยืนยันทุกคนทำเต็มที่ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีดราม่าการเสียชีวิตของดาราตลกชื่อดัง น้าค่อมชวนชื่น บางส่วนโทษว่าเป็นเพราะการบริหารจัดการของรัฐบาล ว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมด้วย และแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่มีใครสบายใจเมื่อมีคนไข้หรือว่าผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามบุคลากรทุกคนไม่เสียกำลังใจ และจะพยายามทำงานกันอย่างเต็มที่ บุคลากรสาธารณสุข แพทย์ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดตามความสามารถ ให้ความเป็นธรรมกับผู้ป่วยทุกคน เมื่อมีการเสียชีวิตแม้เราเสียใจแต่เราจะไม่สูญเสียกำลังใจ และต้องเดินหน้าดูแลผู้ป่วยให้ดีขึ้น นายอนุทินกล่าวค่ะ นายอนุทินนะคะกล่าวเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าในการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ภายหลังการหารือกับบริษัท ซีโนฟาร์ม ว่าการหารือเพื่อยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธ.ยินดีสนับสนุนการขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิดทุกยี่ห้อ โดยในส่วนของซีโนฟาร์มยังขาดเรื่องของเอกสาร ซึ่งหากยื่นเรื่องมายังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครบ ก็สามารถเข้าสู่กระบวนการเจรจาได้ พร้อมย้ำวัคซีนโควิดในไทยเสรีไม่ได้มีการเลือกยี่ห้อ ขณะนี้ไทยมีวัคซีนโควิดเข้ามาหลากหลายมากขึ้น หลังจากหลายบริษัทเริ่มผลิตวัคซีนและก็มีมากพอที่จะจำหน่ายแล้วก็ติดต่อมาขึ้นทะเบียนกับไทย ซึ่งการฉีดวัคซีนจะจัดสรรตามกลุ่มอายุแล้วก็จับคู่กับวัคซีน และตามยี่ห้อตามคำแนะนำของคณะกรรมการวิชาการที่ดูแลด้านความปลอดภัยในการใช้วัคซีน อ้างอิงถึงประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัย เช่นเด็กอายุ 12 ปีต้องได้รับวัคซีนของไฟเซอร์ หรือว่าคนสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ต้องได้รับวัคซีนเอสตราเซเนกาหรือว่าอายุ 18 ปีถึง 59 ปี ได้รับวัคซีนจากซิโนแวคค่ะ ทั้งนี้วัคซีนหลักของไทยยังคงเป็นเอสตราเซเนกาและคาดว่าทยอยมาในเดือนมิถุนายนนี้ และสามารถฉีดให้กับประชาชนได้ พร้อมยังกล่าวว่าวันนี้เปิดศูนย์แรกรับที่อาคารนิมิบุตรวันแรกเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องการรอเตียงผู้ป่วยติดเชื้อเริ่มแรก เนื่องจากปัญหาเตียงเกิดขึ้นเพียงที่เดียวก็คือกรุงเทพมหานคร ที่มีปัญหาเรื่องของโครงสร้างการบริหารจัดการของคนจำนวนมาก ซึ่งทางหน่วยงานอย่างกทม.อาจแก้ไขดูแลไม่ทั่วถึง ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงได้เข้ามาช่วยเหลือประสานให้ แต่ต้องติดต่อเข้ามา ในอนาคตนี้ ตั้งเป้าให้เกิดศูนย์แรกรับใน4มุมเมืองค่ะ อย่างไรก็ตามอย่าลืมทำตามมาตรการป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ